นี้ราคาเดิมนะครับสามเจ็ดเก้าวันนี้เราปรับราคาใหม่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับก็อยู่กันที่บริษัททอโต้เหมือนเดิม นะครับตอนนี้ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงปลายปี นะครับวันนี้ผมมีรถ นะคันนี้เคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับวันนี้เอากลับมารีวิวซ้ำเพราะว่าเราปรับราคาเสนอขายใหม่ นะครับจะเป็นรุ่นอะไรนะผมฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้นี่ คันนี้ นะครับจริงๆก็ติดจองมาแล้วนะแต่ว่าหลุดจองเข้ามานะครับ นะคันนี้คือ Ford Ranger นะครับเป็นรุ่น Highlander สองจุดสอง เกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโล นะครับปี สิบแปด ไป ห้าหมื่น รถบ้านป้ายแดงมือเดียว นะครับราคาเดิมที่เสนอขายไว้นะครับคือ สามเจ็ดเก้า นะวันนี้ผมปรับราคาใหม่นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับพูดจริงขายจริงนะสามห้าเก้านะมาดูได้เลย นะตัวนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะเครื่องยนต์ สองจุดสอง เทอร์โบเดียวนะเป็นรุ่น Highlander เอ็กซ์ แอล ที นะตัวนี้เป็นสีดำ นะครับด้านหน้าเนี่ย ไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับมีไฟ daytime มาพร้อม นะครับไฟตัดหมอกมีให้ นะครับตรงนี้นะกระจังเนี้ย อันนี้เบิกศูนย์ป้ายแดงมาปกติฟอร์ดตัวเนี้ยมันจะเป็นกระจังสีดำ นะครับอันนี้คือของแต่งป้ายแดงนะครับจัดมาให้ นะพร้อมไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ติดเพิ่มมานะครับสวยๆเลยนะครับไฟหน้าดวงหลักโปรเจคเตอร์สองฝั่งนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับสามห้าเก้านะครับ เอฟ ซี สามห้าเก้านะคันนี้สีดำไมล์ห้าหมื่นหกพันนะครับซื้อตอนนี้ยังทันนะยังได้รถปีใหม่แน่นอนซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับคันนี้พอเห็นดีไซน์เนี่ยอาจจะดูเฮ้ยทำไมรถมันสูงจังนะครับผมมีคำอธิบาย นะครับคันนี้นะพอเราไปจัดล้อมาใช่ไหมพอเราไปจัดล้อตัวนี้ นะของฮอปตัวนี้ที่เป็นล้อสี่คูณสี่พอเราไปจัดล้อปุ๊บ เราไปใส่กล่องยกนะหน้าหลังขึ้นมาให้รถมันดูแบบสูงขึ้นและขับง่ายเลี้ยวง่ายเบานะและที่สำคัญคือนิ่มมากๆนะคันนี้ นะครับเราจัดมาให้หมดเลยนะเป็นกล่องยกต่างๆหน้าหลังแล้วก็ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับอันนี้เป็นของเดิมโรงงานหมดเลย นะครับรถปีสิบแปดนะครับและยางคันนี้ก็เป็นเรเดียน นะครับเป็นยางมอนสเตอร์ เอ ที สาม นะครับล้อแม็กเป็นลายแบบเมกันเลยนะเป็นลายเมกัน สวยๆคันนี้คุ้มมากสามห้าเก้าใครขายฟอร์ดราคาสามห้าเก้าปีสิบแปดไมล์ห้าหมื่นเอาลองไปดูไม่มี นะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าโลโก้ตัวเนี้ย เขาเบิกศูนย์มาแล้วศูนย์ไม่มี สองจุดสอง จริงๆเขาเบิกของแต่งแล้วมันกลายเป็นมีตัวนี้มาให้อันนี้คือไม่ได้ตรงรุ่นนะแจ้งก่อนเครื่องยนต์คันนี้คือ สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์แมนนวลหกสปีดกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงปลายแล้วก็ครอบโครเมียม นะครับคันนี้ก็เป็นตัว cab ที่เป็น cab แบบเปิดได้นะครับ ตัวรถพอยกสูงขึ้นมาเนี่ยลักษณะเนี่ยสูงประมาณน่าจะร้อยเก้าสิบอะ ร้อยเก้าสิบได้ นะครับ สีเดิมทั้งคันรถสวยๆ นะครับ มีโป่งล้อหน้าหลังให้เรียบร้อยเนี่ยโป่งชุดนี้ นะครับเป็นโป่งแปะนะครับ ถ้าใคร อยากให้รถมันต่ำลงหรือว่าไงเนี่ยแจ้งเราได้นะครับ เพราะว่ากล่องมันกล่องมันหนาประมาณเนี้ยพอใส่เข้าไปปุ๊บรถมันสูงขึ้นเลยโดยปกติพื้นฐานรถตัวนี้สูงอยู่แล้ว นะครับ นะล้อหลังก็ลายเดียวกับล้อหน้าเลยเป็นแม็กเมกันไซนะครับ เป็นเรเดียนไทนะครับมอนเตอร์ เอ ที สาม คัสซีเดิม นะครับดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดัม นะครับแล้วก็รุ่นย่อยของเขาคือตัว High Rider เป็น High Rider นะครับเป็น สองจุดสอง High Rider XLT นะครับ ด้านหลังนี่ผมบอกเลยว่าจัดเต็ม จัดเต็มเรื่องอะไรรู้ไหม จัดเต็มเรื่องเซ็นเซอร์ <laughs> นี่หนึ่งสองสามสี่ มีมาให้สี่จุดนะครับ แล้วไปติดกล้องมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ติดกล้องมองหลังอีกหนึ่งตัว นะครับโลโก้ Ford อยู่ครบโลโก้ Ranger มือเปิดโครเมียม นะครับ ฝาท้ายเดิมโครงสร้างเดิม นะครับคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวที่เรานำมาปรับราคาใหม่นะครับ ปรับราคาใหม่จากราคาเดิมนะครับสามเจ็ดเก้านะวันนี้เราปรับราคาใหม่เหลือสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ผมบอกเลยว่า คุ้มมากมีรถกระบะที่ไหนผ่อน เจ็ดพัน ได้รถปี สิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดสอง ไมล์ห้าหมื่นนะไปดูด้านใน นะไปดูด้านในว่า จริงๆรถอ่ะ ไม่ได้มี อะไรแบบชำรุดเสียหายเลย เราปรับราคาใหม่เพราะว่าช่วงปลายปีนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านต้องการรถแบบกลับบ้านช่วงปีใหม่ แล้วก็ปรับเราก็เลยปรับราคาลง แต่รถทุกคันนะครับ เราการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้าร่วมนะ ผมบอกเลยว่าสวยสุดสำหรับใครที่เคยใช้ Ford นะ จะบอกว่า รู้ไหมว่าอะไรของ Ford ดีที่สุด นะครับ ช่วงล่าง handling พวงมาลัยเนี่ย สุดๆแล้วนะไม่มีรถกระบะรุ่นไหนที่ทำได้เหมือน Ford เลยนะ รถในเมืองไทยนะผมย้ำเลยนะครับ ดูโครงสร้างนะครับ cab นะเดิมๆน็อตไม่ขยับ นะครับ มีเบาะแถวสองเบาะนั่งมีให้เรียบร้อยนะครับ มีให้เรียบร้อยนะตัวเบาะด้านนั่งคู่หน้าก็เป็นหนัง ปรับ manual นะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะเป็นเกียร์ manual หก speed เวลาเข้าเกียร์ก็จะเหมือน D-Max นะก็คือยกขึ้น ยกตรงนี้ขึ้น นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นจอติดรถเดิมนะครับ ระบบแอร์ก็ เป็นเปิดปิด กึ่งอัตโนมัติแล้วกัน นะครับ เวลาปรับอ่ะมันใช้หมุนเอาอย่างนี้ นะแต่เวลาปิดมันปิดอย่างนี้ นะครับ power outlet สองจุด ยู เอส บี มีให้ นะครับ แล้วคันนี้ก็มีกล้องบันทึกที่ติดมาตรงนี้ เป็นกล้องบันทึกหน้าและหลัง นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ปรับราคาใหม่คันนี้นะ ดูเลขไมล์ นะครับดูเลขไมล์นะ ห้าหมื่นหกพัน หกสิบเอ็ดจุดแปด กิโล นะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียวประวัติเข้าศูนย์ตลอด นะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆถ้าใครต้องการรถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะ นะครับติดต่อได้เลยตามเบอร์หรือ ไลน์แอดด้านล่างนะครับไม่มีผิดหวัง นะครับก็คือ ตัวเครื่องยนต์ปกติ Ford มันจะมีเครื่อง สามจุดสอง นะครับ สองจุดสอง แล้วก็ล่าสุดจะมีเป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับมันจะแยก นะครับอย่างตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่จากเครื่องเดิมที่เป็น สามจุดสอง นั่นเอง นะครับเครื่องก็ มันจะล่นเข้าไปข้างในนิดนึงตัวเครื่องมันจะมี มันจะมีความแคบลง นะปกติเครื่องยนต์เนี่ยยาวอย่างนี้นะอันนี้มันก็ขนาดมันก็เล็กลง นะครับมันไปเพิ่มหม้อน้ำเพิ่มอะไรเข้ามานะครับแล้วดูโครงสร้างตัวรถ ดูหัวน็อต นะครับแล้วดูแก้ม ไม่มีขยับ นะครับกออากาศลูกใหญ่นะแล้วหม้อน้ำเนี่ย ปกติรถกระบะเนี่ยหม้อน้ำมันจะถอยมาอยู่ประมาณนี้แล้วเครื่องก็จะยาวมานี่แต่อันนี้เครื่องมันล่นมาข้างหลัง นะครับเครื่องมันจะไหลออกข้างนะแต่ว่าความนี้มันสั้นลงมันเป็นสี่สูบเรียง นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับการันตี นะตลอดอายุการใช้งานนะครับโครงสร้างเดิมทุกจุด นะครับคันนี้ที่มารีวิวซ้ำเพราะว่าเราปรับราคาใหม่ นะครับจากเดิมนะคันนี้ที่เราขายในราคาเจ็ดแสน อ่ะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับวันนี้เราจัดเอาใจโปรปีใหม่ไปเลย นะครับขออนุญาตเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้ว นะครับจริงๆเราปรับหลายคันนะแต่วันนี้เลือก Ford มาเป็นคันแรก นะครับรถกระบะของเราปรับทุกคันเลยนะ ครับวันนี้เอาตัว Ford Ranger นะครับ Highlander เอ็กซ์ แอล ที เครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์แมนนวล หก สปีด รถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะเลขไมล์ห้าหมื่นหกพัน นะปี สองพันสิบแปด ราคาเดิม สามเจ็ดเก้า วันนี้ขายไปเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนะ วันนี้ผมเนสออโต้นะกับรถ Ford Ranger สวยๆ คันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ